ข้อความจากเทวทูต Metatron ถึงชาวแสงสว่าง สวัสดีผู้เป็นที่รักแห่งแสงสว่าง ฉันคือเทวทูต Metatron ฉันขอเชิญคุณไตร่ตรอง คำพูดของฉัน ขณะที่ฉันเรียกคุณว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง คุณสามารถรับรู้ว่าตัวเองมีร่างกาย คุณรู้จักตัวเองว่ามีร่างกายของแสงหรือไม่ ว่าทุกส่วนของร่างกายและระบบของคุณ หรือสนามพลังงาน ถูกเติมเต็มและสร้างโดยแสงสว่าง ทุกส่วนของตัวคุณมีความถี่และความสั่นสะเทือนของแสง แต่ก็ยังเป็นสิ่งที่คุณอาจไม่รู้จัก ในชีวิตประจำวันของคุณ มันง่ายที่จะจดจำร่างกายของคุณ และคุณสามารถรับรู้ร่างกายทางอารมณ์และจิตใจของคุณ ได้อย่างง่ายดาย เมื่อคุณรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร และความคิดของคุณ คุณรู้จักแสงที่คุณเป็นได้อย่างไร หากความอ่อนไหว และทักษะการตื่นตัวของคุณ ไม่อนุญาตให้คุณรับรู้ถึงแสงสว่างที่คุณเป็น การตระหนักว่าตัวเองเป็นแสงสว่าง ก็อาจเป็นเรื่องยาก ยิ่งคุณพยายามจดจำตัวเอง และจำไว้ว่าคุณเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง ยิ่งคุณเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับแง่มุมของตัวเอง มากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ในช่วงเวลาที่เงียบสงบ คุณสามารถเชิญ หรือสร้างการเผชิญหน้ากับตัวตนแสงสว่าง ของคุณได้ การเชื้อเชิญตัวตนแสงสว่างของคุณ ให้ก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะจากภายในตัวคุณ หรือคุณสามารถจินตนาการว่าเป็นอีกแง่มุมหนึ่งของคุณ ช่วยให้คุณเริ่มพูดคุยกับตัวตนแสง ของคุณได้ แง่มุมของตัวตนแสงสว่าง ที่ประสานและทอความสั่นสะเทือน ผ่านทุกสิ่งที่เป็นผู้สร้าง คุณอยู่ในทุกมิติตัวตนแสงสว่างของคุณ สามารถเติมเต็มจักรวาลทั้งหมดของผู้สร้างได้ เช่นเดียวกับการเติมเต็มร่างกาย และสนามพลังงานของคุณ หากคุณเชิญและสร้างการเผชิญหน้ากับตัวตนแสงสว่างของคุณ คุณจะเข้าใจสีของแสงที่ตัวตนแสงสว่าง แสดงออกหรือสะท้อน ออกมา คุณสามารถสัมผัสข้อมูลและผลกระทบของแสงของคุณ เมื่อมันไหลเข้าและผ่านตัวคุณ ด้วยเหตุนี้คุณจึงมีความเข้าใจมากขึ้นว่าคุณเป็นใคร ในฐานะที่เป็นแสงสว่าง คุณอาจต้องการส่งพลังงานจากจักระหัวใจของคุณ ไปยังตัวตนแสงสว่างของคุณ ตัวตนแสงสว่างของคุณ มีอยู่ในทุกสิ่งที่คุณเป็น การปฏิบัตินี้แสดงถึงการเชื่อมต่อ ส่งเสริม และช่วยให้คุณเข้าใจ การเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กับตัวตนแสงสว่างของคุณ คุณสามารถขอให้ตัวตนแสงสว่างของคุณ ส่องแสงสว่าง ซึ่งหมายถึงการเพิ่มพลังงานของตัวตน โดยการสัมผัสกับการไหลผ่าน และผ่านความเป็นอยู่ของคุณ ในช่วงเวลาหนึ่ง ด้วยความเข้มข้นที่มากขึ้น จึงทำให้ง่ายต่อการจดจำตัวตนแสงสว่างของคุณ เมื่อคุณจดจ่ออยู่กับการมีส่วนร่วม เชื่อมโยง และจดจำแสงสว่างของคุณ ว่าเป็นตัวตน คุณจะยอมให้ตัวเองเดินเข้าไปในแสงสว่าง และก้าวเข้าสู่แสงสว่าง ซึ่งหมายความว่าคุณรับรู้ทุกสิ่งรอบตัวคุณ ความเป็นจริง และความเป็นจริงภายในของคุณ เป็นแสงสว่าง และคุณจะเข้าสู่มิติแห่งแสง เมื่อคุณเดินเข้าไปในแสงสว่าง คุณอยู่ในแสงสว่าง คุณเชื่อมต่อและจดจ่ออยู่กับแสงสว่าง คุณเปิดออกเพื่อรับแสงมากขึ้น คุณเปิดใจรับข้อมูล ความรู้ พลังบำบัดและความช่วยเหลือ คุณจะทำตัวเองและร่างกายของคุณ เต็มไปด้วยแสงสว่างด้วยปริมาณแสงที่มากขึ้น ดังนั้นคุณเข้าสู่กระแสของพระผู้สร้าง คุณกลายเป็นคนกว้างใหญ่ไพศาล คุณตระหนักดีว่าทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นจากแสง และเป็นแสง จึงไม่มีสิ่งกีดขวางข้อจำกัด หรือสิ่งกีดขวางแสง แม้จะปรากฏเป็นการกีดขวางหรือข้อจำกัด สามารถเปลี่ยนเส้นทาง และแปลงเป็นอย่างอื่นได้ ความเป็นจริง และโลกภายในของคุณ นั้นอ่อนไหวง่าย และคุณจะพบว่าตนเองอยู่ในกระแส นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไหลเหมือนอยู่ในแม่น้ำ แต่หมายความว่าคุณสัมผัสกับการเชื่อมต่อของผู้สร้าง กับผู้สร้าง และคุณวางการเชื่อมต่อนั้นไว้ในการแสดงออก การกระทำ และปฏิกิริยาของคุณ หากคุณอยู่ในกระแสของพระผู้สร้าง และคุณกำลังถูกนำโดยผู้สร้าง การรับรู้ของคุณ ความอ่อนไหวของคุณ ความสามารถในการยอมรับ และการยอมรับของคุณจะเพิ่มขึ้น คุณทำงานร่วมกับทุกแง่มุมในตัวคุณ รวมถึงแง่มุมของผู้สร้างด้วย ความคิดใดๆก็ตามที่มีแสงสว่าง การสื่อสารใดๆกับพระผู้สร้าง ก็สนับสนุนการแสดงแสงของคุณ ทุกอย่างเชื่อมต่อถึงกัน เชื่อมโยงกัน และเป็นการสร้างสรรค์ร่วมกัน คุณอยู่ในแสงสว่าง คุณกำลังทำงานในแสงสว่าง และจิตสำนึกของคุณยังคงขยายตัว อย่างที่อาจเป็นตอนนี้เมื่อคุณเชื่อมต่อกับพลังงานของฉัน ข้อจำกัดและอุปสรรคจะหายไป และคุณไปต่อ ต่อไปคือคำที่สำคัญมาก เพื่อดูตัวเองในรูปแบบใหม่ และการต่ออายุ เพื่อให้เข้าใจตัวเองอย่างเต็มที่ ให้รู้สึกว่าคุณกำลังเคลื่อนเข้าหาแสงสว่างอยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณก้าวไปในแสง แสงจะขยายออกไป จากนั้นคุณก้าวไปในแสงต่อไป และขยายออกไป และคุณก้าวไปในแสงต่อไป คุณกำลังเชื่อมต่อกับตนเองในระดับที่ลึกซึ้ง และลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับทุกสิ่งที่คุณเป็นในฐานะตัวตนแห่งแสงสว่างของคุณ และทั้งหมดที่เป็นผู้สร้าง นี่คือสิ่งที่เราต้องการจะปลูก เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความทรงจำ และความทรงจำในตัวคุณ เมื่อคุณมองไปที่แสง เมื่อคุณเชื่อมต่อกับแสง เมื่อคุณเดินเข้าไปในแสงสว่าง แสงจะขยายออก และทำให้ก้าวของคุณลึกขึ้น นี่คือประสบการณ์ต่อเนื่องของการขยายตัว การเชื่อมต่อและความทรงจำ อาจเป็นประสบการณ์สร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง ลองนึกภาพว่าคุณสร้างบางสิ่งที่รู้ และเข้าใจว่ามันเบา จากนั้นคุณก้าวเข้าสู่แสงสว่างของการสร้างสรรค์นั้น และขยายออกไป และคุณได้รับการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กับการสร้างสรรค์ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณก้าวเข้าสู่แสงสว่างของการสร้างสรรค์นี้อีกครั้ง และขยายออก และคุณได้รับการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และอื่นๆ มันเป็นประสบการณ์ต่อเนื่อง ดังนั้นการสร้างสรรค์นี้จึงมีวิวัฒนาการ คุณพัฒนาไปพร้อมกับการสร้างสรรค์ เช่นเดียวกับพระผู้สร้าง เมื่อเราพูดถึงแสง เรากำลังพูดถึงการเชื่อมต่ออย่างต่อเนื่องกับแสง ที่ช่วยให้ขยาย เชื่อมต่อ และทำความเข้าใจได้ นี่คือสิ่งที่เราขอแนะนำให้คุณมองหา ในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ ในช่วงเวลานี้ นำไปปฏิบัติ นำมันเข้าสู่รูปแบบความคิดของคุณ และให้กำลังใจตัวเอง ในการให้ความสนใจในความสว่าง ไม่ว่าจะเป็นแสงแห่งตัวตนของคุณ และความเป็นอยู่ของคุณ แห่งแสง หรือแสงแห่งการสร้างสรรค์ หรือแสงแห่งความเป็นจริงของคุณ ตระหนักถึงการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง การเชื่อมต่อ และความเข้าใจในแสงสว่างของคุณเอง กระแสแห่งสวรรค์ของพระผู้สร้าง และแสงสว่างของผู้สร้าง คุณจะเห็นการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณเร็วขึ้น และคุณจะสังเกตเห็นว่าคุณเบ่งบาน ในความงามที่คุณเป็น เช่นเดียวกับความเป็นจริงและการสร้างสรรค์ของคุณ เราฝากความคิดนี้ไว้ การมีอยู่นี้ และวิถีแห่งการเป็นอยู่นี้ ฉันคือเทวทูต Metatron เรากำลังสนับสนุนคุณอยู่ในขณะนี้ ฉันขอบคุณ